ใครที่มีอาการปวดบริเวณส่วนนี้มั้งคะ เชิงกรานแถวนี้ วันนี้มาดูวิธีแก้กันค่ะ สวัสดีค่ะพิซซ่ามนุษย์ตึง วันนี้พิซเอาใจคนที่มีอาการปวดบริเวณเชิงกรานค่ะ หรือว่าปวดหลังเรื้อรังแก้ไม่หายสักทีนะคะ ใครที่รู้สึกว่ามีอาการแบบนี้ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ อาการปวดบริเวณนี้นะคะ เรียกว่า เอส ไอ Joint Dysfunction ค่ะ เห็นภาพนะคะ มันจะมีภาพกระดูกเชิงกรานแล้วก็กระดูกก้นกบ ซึ่งสองอันนี้ค่ะจะมีรอยเชื่อมระหว่างกัน ซึ่งถ้ากระดูกบริเวณนี้เกิดการติดขัด หรือว่าการเคลื่อนไหวของข้อต่อไม่ดี ส่งผลทำให้เกิดอาการปวดได้ค่ะโดยอาการนี้นะคะมักจะพบกับคนที่มีภาวะปวดหลังเป็นเวลานานค่ะ เนื่องจากว่ากระดูกสันหลังของเรานะคะมาเชื่อมกับกระดูกก้นกบ แล้วก็กระดูกเชิงกรานค่ะ ซึ่งถ้าคนที่ปวดหลังเป็นเวลานานมันจะส่งผลมาถึงบริเวณนี้ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่ปวดหลังเวลานานแล้วแก้ยังไงแก้ไม่หายลองมาดูวิธีนี้กันค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ เราจะมายืดกล้ามเนื้อหน้าสะโพกกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราเอาขาข้างหนึ่งไว้แบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งเหยียดออกนะ ข้างที่ต้องการยืด แล้วก็เหยียดให้สุดเลยค่ะ ให้เรารู้สึกตึงนะคะ และค้างไว้นะคะจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ วินาทีค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็สลับไปอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เหยียดขาให้ออกนะ โอเค เหยียดขาออกไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆอย่าให้หลังแอ่นอะไรแบบนี้นะคะ อย่าก้มหลังด้วยแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะ เหยียดไปอย่างนี้เลย แล้วก็ค้างไว้ ให้รู้สึกตึงหน้าสะโพกนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ซึ่งท่านี้นะให้ทำข้างละทั้งหมด สามถึงห้า ทีค่ะ อยู่ที่ความตึงมากน้อยของแต่ละท่านนะคะ ท่าที่สองนะคะ เราจะมายืดกล้ามเนื้อในก้นกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เรานอนหงายเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไขว้ขาไปเลขสี่ในลักษณะนี้ ข้างที่ต้องการจะยืดนะคะ ไขว้เป็นลักษณะนี้เลย แล้วก็ดึงเข้าหาลำตัวค่ะ จะรู้สึกตึงนะคะ บริเวณส่วนนี้ ค้างไว้ทั้งหมดจำนวน ยี่สิบ วินาทีค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อย่ากลั้นหายใจระหว่างทำนะคะ แล้วก็สลับอีกฝั่งเลยค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ซึ่งท่านี้นะคะ ก็ทำเหมือนท่าเมื่อกี้เลยค่ะ จำนวน สามถึงห้า ทีค่ะ หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าเออยังตึงอยู่ก็สามารถทำเพิ่มได้ค่ะ ท่าที่สามนะคะ เราจะมาเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้านในกันค่ะ อุปกรณ์นะคะจะเป็นหมอนหรือผ้าขนหนูก็ได้นะคะ ที่ใช้ในการหนีบค่ะ เริ่มแรกค่ะ ให้เรานอนหงายเลยนะคะ แล้วก็หนีบ หมอนไว้นะคะ ในลักษณะนี้เลย โดยที่ความกว้างนะคะ ประมาณเท่าหัวไหล่ค่ะ แล้วก็ให้เรานะคะ หนีบค้างไว้จำนวนทั้งหมด ห้า วินาทีค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็พักค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็พักค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะทำได้ทั้งหมดจำนวน สิบ ที สาม เซตเลยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะรู้สึกว่าท่านี้มันง่ายไปก็จะเพิ่มความ advance ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ให้เราหนีบไว้นะ แล้วเตะขาขึ้นช้าๆ นับ หนึ่ง สอง สาม เอาลงค่ะ เตะขาขึ้นช้าๆ นับ หนึ่ง สอง สาม เอาลงค่ะ ห้ามให้หลุดนะคะตรงนี้ เตะขาขึ้นช้าๆค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ สลับไปแบบนี้นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะ ก็ทำได้ทั้งหมดจำนวน สิบ ที สาม เซตค่ะ ท่าที่สี่นะคะ เราจะมาเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก้นกันค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ช่วยในวันนี้นะคะ คือยางยืดค่ะ ให้พันยางยืดเป็นห่วงขนาดเท่านี้นะคะ อาจจะเป็นความกว้างที่ไม่มากเกินไปค่ะ แล้วก็ให้ใส่เข้ามา ในเข่าแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ท่านี้ค่ะ ให้เรานะคะ ค่อยๆกางขาออกช้าๆในลักษณะเหมือนตัว วี อะค่ะ ช้าๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ค้างไว้นะ ยางยืดจะเป็นตัวต้านค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม ไม่ต้องมากนะคะ จะรู้สึกเกร็งบริเวณกล้ามเนื้อก้นค่ะ ถ้าทำผิดนะคะ มันจะเหมือนกับรู้สึกเกร็งขึ้นมาบริเวณด้านข้างด้วยแบบนี้ก็คือไม่ถูกต้องแนะนำว่าให้ปรับความตึงตรงนี้ให้น้อย เอ้ย ให้มากขึ้นหน่อย อาจจะทำให้หย่อนขึ้นหน่อย มันจะได้ออกแรงได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าเราอาจจะกางมากเกินไปจนเกร็งผิดอย่างเงี้ย เราก็กางให้น้อยลงก็ช่วยได้ค่ะ โอเคค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม ผ่อนค่ะ แล้วก็นับใหม่ นับ หนึ่ง สอง สาม ผ่อนค่ะ ช้าๆ กางออกใหม่ค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม ผ่อนค่ะ ท่านี้นะคะ ทำทั้งหมดจำนวน สิบ ทีค่ะ วันหนึ่งนะคะ ทำสามเซต นับ หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่ห้าค่ะ โอเค กางใหม่ นับ หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่หกค่ะ แล้วก็กลับมาค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่เจ็ดค่ะ ผ่อนค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่แปดค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่เก้าค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่สิบค่ะ ซึ่งทำแบบนี้นะคะจำนวนทั้งหมด สาม เซตต่อวันค่ะ หรือว่าบางคนถ้ารู้สึกว่าเออมันง่ายไปเพิ่มเป็น สี่ เซตก็ได้นะคะ ท่าที่ห้านะคะ จะมาเพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อสะโพกกันค่ะ แล้วก็ท่านี้นะคะ สามารถช่วยลดอาการปวดหลังได้ด้วยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เรากางขาเลยค่ะ แล้วก็ตั้งนะคะ มือในลักษณะนี้เลย ให้เรานะคะ เก็บหน้าท้องค่ะ เก็บหน้าท้องนะ แล้วก็ค่อยๆลงช้าๆค่ะ นี่ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ซึ่งท่านี้นะคะทำได้ทั้งหมดวันหนึ่งนะคะ สี่เซตเลยค่ะ คือ สิบ ทีนับเป็นหนึ่งเซต แล้วก็วันหนึ่งทำได้ สี่ เซตต่อวันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ท่าบริหารง่ายๆ ใครนะคะที่มีปัญหาบริเวณที่บอกนะคะ ก็ลองนำท่าบริหารแบบนี้ไปใช้กันได้ค่ะ ได้ผลยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกค่ะ และถ้าใครนะคะชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พีชด้วยค่ะ ส่วนใครมีคำถามนะคะ ต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาใน Facebook มนุษย์ตึงได้เลยค่ะ วันนี้พีชต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย